กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังไม้เช่นเคยครับผมในเกม Way of the Qilin นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็พกเงินมาที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดเก้าห้า นะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้พกหรอกจริงๆก็เล่นเล่นจากเกมที่แล้วมานะครับผมเกมสาวถ้ำกับเกม Lucky Neko นั่นเองครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมา ลองลองลองหน้าไม้ก่อนละกันห้าบาท bet ที่ห้าบาทนะครับผมเดี๋ยวก็เทอร์โบเทอร์โบด้วยเทอร์โบเทอร์โบนะครับผมก็เล่นอยู่ในเว็บเอ่อ Betfix หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมก็ไปตำกันได้ครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอก็อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม Betfix หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยจ้ะ โอเค ไปกันเรื่อยๆเลยกันนะครับ เออเคมา โอ้โหถุงเงินโคตรเยอะเลย ถ้ามันอยู่ติดกันสักหน่อยนะ โอ้โหไม่มาเลยวะทุกคน โอเค ถือว่าลองเกมหน่อยนะ ไม่มาขนาดนี้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ <laughs> โอ้โห ไม่มาคือไม่มาจริงๆอะ มาเล็กมาน้อยมากทุกคน เฮ้ยเริ่มมาแล้ว รู้สึกว่า พลังแห่งศรัทธาเริ่มมาแล้วผม <laughs> เอออยากก่อคลิปนะทุกคนก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเพลินๆกับไอ้หนุ่มพลังม้านะจ๊ะ เออมาว่ะ ยังไงต่อครับผม เออผักมาครับผม ยังไงต่อครับนี้ โอ้โหไม่มาว่ะ เฮ้ยผักเออหือเออหือมาว่ะสามสิบบาทแล้วโอ้ แล้วถุงเงินเออมาถุงเงินสุดท้ายสุดท้ายถุงเงินก็ต้องมาแล้วผักผักมาอีกครับผม โอ้โหช็อตนี้ อย่างสุดบอกเลยฮะ อย่างสุดมาผม super mega ห้าร้อยสิบแปดบาทโอเคเดี๋ยวได้เวลาขยับ bet แล้ว โอเคขยับไปที่สิบบาทเลยแล้วกันนะผม จัดไปทุกคน เอ้ย อื้อหือ อย่างสุดนะ โอเค เริ่มมาโอ้โหวายเกิดช็อตนี้ไม่ใช้ไม่ได้ฮะ โอ้โหมาว่ะ เอาเรื่องครับผม super mega ผมหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ดบาทนะ เอาเรื่องจัดๆบอกเลย ลุ้นฮะลุ้นครับผม ลุ้นฮะ เจไปช็อตนี้ โอ้โหสิบฮะ เรียบร้อย เออมาว่ะ ยังไงต่อวะ โอ้โหผักผักเยอะจัด โอ้โหสิบหมา แล้วไงต่อโอ้โหเอไปต่อแล้ว หืม ไหลยังสวยเลยเมื่อกี้ เออเว้ย ก็สวยอยู่นะ เออ Q มาแล้วผลักไปต่อครับผม ผลักไปต่อแล้ว J ไปไหลอีกโอ้โห อย่างสวย มาว่ะโอเคครับผม super mega หนึ่งพันสี่สิบเอ็ดบาทนะ ทุกคน เอาเรื่องว่ะ อื้อหือมาว่ะ Q ต่อครับผมเลี้ยว A ไปไหลไปตามฮะ J ไปต่อวะ J ไม่ไปฮะ K ไปฮะแล้วผลักไปต่อแล้วยังไง โอ้โหไม่มา รู้สึกว่าจะจะก่อยๆแล้วนิดนึงนิดหนึ่งฮะ ช็อตเดียวเท่านั้น ช็อตเดียวเท่านั้นฮะขอแค่ช็อตเดียวเท่านั้น ไม่มานะทุกคน รู้สึกว่าจะต้องได้พักแล้วแหละ งั้นก็ น่าจะได้พักละโอเค ช็อตนี้ได้ปะ ผมว่าน่าจะต้องได้พักแล้วแหละ ว่ามันไหลแบบ ไหลแบบแตกเล็กแตกน้อยอะโอเค ผมว่าผมพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบไอ้หนุ่มพลังม้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไอ้หนุ่มพลังม้าทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายจ้า